ต้นเทพทาโรมีกลิ่นหอม มีกลิ่นหอมเนี่ยค่ะใบเก็บมาแล้วก็ขยี้ หอมค่ะหอม หอมออก หอมมากค่ะคล้ายๆยาหม่องคล้ายๆแบบ หอมอะค่ะ หอมจริงๆ เนี่ยค่ะนี่ใบอย่างเงี้ยค่ะขยี้ หอมค่ะ หอม นี่นักเรียนมาทัศนศึกษา หอม หอมหอมเหมือนกลิ่นอะไรอ่ะ หอมเหมือนลูกอมเหมือน มันยาหมองเหมือนหอมหลายอย่างเนาะ ดู ใบเขียวไม่หอม ใบแห้งหอม ใบเนี้ยจะหอมมากเลย